สวัสดีเจ้า วันนี้ก็พบกับน้องบุ๋มแหมตามเคยนะเจ้า น้องบุ๋มจะปาป้อแม่ปี้น้องมากิ๋นส้มตำค่ะ ผักเครื่องเคียงเฮาอยู่บ้านนอกก็บ่มีหยังเยอะเลย มีแค่กระถินอ่อน วันนี้น้องบุ๋มก็มากิ๋นส้มตำกับปี้สาว ฝากติดตามช่องสาวเหนือตั๋วน้อยตวยนะเจ้า แล้วก็คนเข้ามาดูใหม่ฝากติดตามช่องน้องบุ๋มตวยนะคะ มาเจ้า
ขอเลือกขาแป๊บนึงนะ
โอ้ ย่อย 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 มาค่ะ
กินกันหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
วันนี้ฝีมือคุณพ่อเจ้า คุณพ่อตำ ได้จะตำหวานอยู่ โคตรเป็นหนังปากตัวเก่า
อร่อย
ก็ยังมาหวานนะ ก็มันถึงตำหวานแล้วนะ แต่ก็ลำอยู่ กินไปบ่นไปเนี่ย เดี๋ยวก็เอาสากครกลอยมา
ฝนตกทั้งวันเลยเจ้า 2 วันแล้ว
ตกทั้งนะ เจ้าก็ตกจัดนะ
จังหวัดอื่นฝนตกก่อเจ้า
เนี่ย ก็ใส่ถั่วดิน ถั่วคั่ว ไส้กรอกเหนือ
กับปลาทู
มะเขือ ปู เนี่ย ปลาห้า ปลา ขอให้เนอะ ตำต้มแบบนี้ มันได้ใส่ห้าก็ มันได้ใส่น้อย ใส่น้อยนะ อร่อย
อ่อนๆ แบบนี้ ถ้ามียอดกระถินแหมจะแบบว่าเด็ดมาก
ชอบไปเก็บอันไหน
ไม่รู้
อยากกินกับสะตออะ มันผูกไปลืมเลย
สะตอ ปลาหมึกเหรอ
ในตู้เย็นเนี่ย
ก็กลับแล้วกะ จะกลับแล้วเอ๊ะ ไปยังไง
บอกมาเอาก็กลับแล้ว
เหลือข้าวเหนียวมาหน่อย
ยากเนาะ หัวฝั่งติ๊ก ทำหรอ ไข่ไก่ผสมไข่เป็ด
ยัง โอ้โหกำลังจะกินพอ
เจ้าก็หากินนะ
มันก็ข้าวเหนียวนิดหน่อย
แล้วไม่ใหญ่มันได้กิน ไม่ได้ใหญ่กิน
ว่าจะแกงพะแนงไง พะแนงหมู ฝังติ๊กอ่ะ
ก็ขายแล้วพี่ แต่ว่าที่นี้จะกินก็ ไม่ได้หมด
ควรเหรอ
ตั้ง ของกินแล้วไปละ กาโคตร เนี่ยการลบงานเก็บแขน เลยอะไรอยู่
ตามภาษาคนแก่ คนน้อยเดียวเอง
บอลเลยกินหมู
นะ
บอลเลยกินเลี้ยงกิน
แอบต่อไปกำเดียวอันกะ ต่อไปก็เลิกกันแล้วเนาะ
เบี้ยอะไรกี่คน
สองขวด
นี่ เชื่อใจ คนเดียวก็
ต่อหลักไปแล้วนี่ เออ
ก็กินละ
เขากินคนเดียวคนอ่ะถ้ามันถูกเขานะครับ
ก็กินเบียร์จนเหนื่อย
ไอ้
เมื่อวันก็กิน
เออ
รถไอ้บักขาวก็น้ำผูนะ
กับแก้ม
เขาบอกตามอ่อนเลยนะเป็นโต๊ะเดียว
ลำเหรอ
ไม่ใช่คนแต่พ่อไม่ได้กล่อมเนาะ
ซื้อของอยู่มันแล้วจ้ะ
วันนี้คนที่กูอ่ะผมเนี่ยกะมันตัดง่ายยาก
ยายบอกจ้า ยายบอกมันจะคุดตัวเฮอ่ะก็เล่นต่อยไปผม
มันตัดง่ายยาก
เอ้ยว่าจะไปคุดที่แม่ฝนตกมา
ไม่กินนะหน้านี่มากอ่ะ
แล้ววันเรามันแดดอ่ะ แต่มันอยู่ตื้นนะ
นี่ไงปลาร้า
มันคุยกับพวกมันเลยก็
คุ้มแล้ว
ฮะ
คุ้มแล้ว
มาสอนเหรอ
เมื่ออันตายสั่งอะสั่งกันเจ็ดกันแปดตรงนี้ยังถามอ้วนมีคนของเรา เอ้า
จริง
แต่นะมันจะได้จู้นะ
จริงป่ะ
จากหูเดี๋ยวเปิ้ลเดี๋ยวคนจู้อ่ะ
หูเดียวได้เจ็ดตัวนักสุดอะเนาะ
แล้วให้กินอะไรเปิด
ร้าน
แล้วมันบุ๋มเนี่ย
มีเงินเหรอ <laughs> ยายกะ
คนละโถงหนังร้านตั้งง่ายเนี่ย
ได้ปฏิ70ตัว
อันนั้นมันเป็นปัญหาของป่อ ถ้าตัดหญ้าอย่างมันเป็นปัญหาของป่อแล้วเขามีหน้าที่ขุด
เขาต้องโถมกัน
ทำไมอ่ะ
เวลาเขาจับยาไอ้ยาที่แม่นะมันเหมือนหัว
ก็มันเป็นปัญหาของป่อ
กายก็คือ
ไม่ว่าได้
แล้วที่แต่ก็ซื้อใบตัดมาเพื่อก่อนใบ
คนคุดก็คือคนคุดคุดเสร็จแล้วเขาก็หญ้าเรียบร้อยหมดแล้วแต่ว่าถ้าคนมาตัดหญ้ามันตัดหญ้ายากอันนั้นมันเป็นปัญหาของคนตัดหญ้า
เอาใครนะ
เขาไป คุมยายเลย
บ้านเหรอ
ไป
ฮะ
ไปสอบไปนอนไป
ไปไหน ยายอยู่บ้านเหรอ
เขาเป็นคนก็เรา แล้วเขาเกี่ยว
อร่อยจ้ะ
ปล่อยขับรถไปนะปอ ปล่อยขับรถไป ไปสูบนักแมบุรีน่ะแม่งห้อง เดือดอีปอ สูบบุหรี่มันคนเฒ่า
ลำเด้าป่อแม่พี่น้องเมาะ
เมื่อคอยอยากเข้า มันมีหน้าดำดำ แต่มันเข้าอ่ะ ก็เกิดเป็นนางคนแบบนางเฮเลย
เนี่ยค่ะ นานๆทีได้กิน เบลล่าอยากกิ๋นหมูทอดแบบใส่กระเทียมเหมือนวันนั้นน่ะ
ใส่พริกด้วยนะ
หมักแบบวันนั้นน่ะ
ถูกมาอยู่ ถูกมา
หืม เอาไปเนี่ยไหน
เอาน้ำไปหยัง เอาน้ำไปหยัง
ก๋านก๋วยสลาก ลาทำบุญแล้วนะ ตั๋วมันซื้อเมียหื้อสตางค์มาแล้วมันซื้อ น้ำน่ะ เนี่ย
บ่ฮู้ บ่เกยซื้อ
ซื้อลูกเขามา ฮะ
แพ็ค
ตี้เป๋นก้อนตี้เปิ้นยำหื้อหมามึงเหรอ
เออ ขนมตี้ไอ้รสเนี่ย ตี้เอเซ่ก็ตื่นนะ
เอลเซ่
ลาเต้
เอลเซ่ กล่อง 60 ป๋ายเนี่ย
กล่องนี้มีกี่อัน
ก็สี่ก็ แต่ถ้าเป๋นซองเนี่ยมันมี 12 อัน มัน 30 ป๋ายอะ บ้านจีนอะ บ้านจีนอะ
กิ๋นข้าววันนี้ลำขนาดเลยเจ้า กิ๋นอยู่บ้านเฮาเนาะ เหมาะ ปิ๊กมาบ้านก็จะวุ่นวาย <laughs> วุ่นวายนิดหน่อย อิ่มแล้วเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง บรรยากาศอย่างอี้ต้องกิ๋นก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆ นะเจ้าเนาะ ฝนตกพรำๆ เป๋นฮ้อนๆ สำหรับคลิปท้ายคลิปนี้น้องบุ๋มก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์หื้อน้องบุ๋มกำนะเจ้า แล้วก็จะใดวันนี้น้องบุ๋มขอตั๋วลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า